เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่สิบสาม นายท่านรองเข้าใจผิดแล้ว เฉินซื่อกล่าว เป็นเซียนเกอที่เอาออกมาเล่นจนเสียหาย ไม่ใช่อีหนิง อันที่จริงเฉินซื่อก็สงสัย อย่างไรเซียนเกอก็ยังเล็กนัก จะคว้ากำไลปี้สี่ถึงได้อย่างไร ดังนั้นเมื่อกล่าวประโยคนี้แล้ว จึงไม่พูดอันใดต่ออีก หลัวเฉิงจางขมวดคิ้วมุ่น จริงหรือ อีหนิง ไม่ใช่ว่าเจ้าทำความผิด แล้วปัดความรับผิดชอบให้ผู้อื่นหรือ เซียนเกอยังเล็ก เขายังไม่รู้ความ อีหนิงหัวเราะหยันในใจ มีบิดาเช่นนี้ ไม่แปลกใจเลย ที่เสี่ยวอีหนิงจะถูกบีบบังคับจนเป็นเช่นนี้ ดวงหน้าเล็กของนางดูย่ำแย่ ในใจเกิดระลอกคลื่น อันทำให้อึดอัด บางทีอาจเป็นเพราะยังมีความรู้สึกของเสี่ยวอีหนิง ความรู้สึกอยากร้องไห้ จึงแผ่ปกคลุมไม่เลือนหาย อีหนิงลดเสียงลงต่ำ ในเมื่อท่านพ่อไม่เชื่อคำข้า เช่นนั้นท่านก็ถามผู้อื่นดูเถิดเจ้าค่ะ ข้าจะไม่พูดอะไรแล้ว เสี่ยจือรีบอุ้มเซียนเกอเข้ามา รู้สึกว่าอีหนิงไม่ได้รับความเป็นธรรม นางยอบกายลง นายท่านรองอย่าได้เข้าใจคุณหนูเจ็ดผิดนะเจ้าคะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคุณหนูเจ็ด เป็นคุณชายน้อยที่ทำกำไลเสียหาย เพราะเหตุนี้สาวใช้ของคุณชายน้อยถึงได้ไปตามคุณหนูหกมา คุณหนูเจ็ดของพวกเราแค่นอนกลางวันอยู่ที่นี่ เมื่อเห็นคุณชายน้อยร้องไห้ ยังให้บ่าวไปปลอบ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคุณหนูเจ็ดจริงๆเจ้าค่ะ ปีสี่วงนั้นแตกกระจายไปทั่ว คุณหนูยังไปเก็บขึ้นมา เซียนเกอฟังถึงตรงนี้ก็ร้องไห้จ้า เซียนเกอไม่เคยทำลายข้าวของ เซียนเกอไม่เคยทำลาย เป็นพี่หญิงเจ็ดที่ทำแตก เมื่อหลัวเฉิงจางได้ยินบุตรชายตัวน้อยของตนกล่าวเช่นนี้ สีหน้าก็ยิ่งย่ำแย่ น้ำเสียงเข้มขึ้นหลายส่วน เช่นนั้นเหตุใดเซียนเกอถึงกล่าวเยี่ยงนี้ เฉินซื่อดูถึงตรงนี้ก็รู้ว่าการที่ผู้ใดทำแตกไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้ว หลัวเฉิงจางเริ่มถามหาความรับผิดชอบจากลูกๆ ซึ่งอาจนำไปสู่ความบาดหมางระหว่างสองครอบครัว นางจึงรีบเกลี้ยกล่อม นายท่านรอง ช่างเถิด ก็แค่กำไลปี้สี่วงหนึ่งเท่านั้น ดูสิ ทำให้เซียนเกอร้องไห้ใหญ่แล้ว มือเล็กของอีหนิงกำน้อยๆ เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของเด็กน้อย ก็ยิ่งรู้สึกราวกับหัวใจถูกบีบรัด หลินไห่หรูดึงอีหนิงมาไว้ในอ้อมกอด จ้องหลัวเฉิงจาง ท่านพี่ ปกติอีหนิงอาจซุกซนไปบ้าง แต่ท่านเคยเห็นนางกล่าวคำเท็จหรือ แต่ไหนแต่ไร อีหนิงไม่เคยโป้ปด ท่านไม่เชื่อนางแต่เชื่อข้า ข้ารู้ว่าเหมยเหมยไม่มีทางโกหก อีหนิงเป็นคนมาสองชาติภพแล้ว เริ่มแรกนางยังไม่รู้สึกเสียใจ แต่เมื่อได้ยินคำพูดของหลินไห่หรู ปลายจมูกก็พลันแสบร้อน แม่เลี้ยงของเสี่ยวอีหนิงคนนี้ แม้จะไม่ค่อยเฉลียวฉลาด แต่จริงใจต่อนางอย่างยิ่ง นางดึงแขนเสื้อของหลินไห่หรู เม้มริมฝีปากแน่น บัดนี้ไม่ว่านางจะพูดอะไร ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัย รังแกน้องชาย นางจึงไม่อาจกล่าวอะไรพล่อยๆ เวลานี้เอง ทรงจือก็พาหลัวอีสิวเข้ามา ตามด้วยสาวใช้ใหญ่ของเซียนเกอ ที่พาหลัวอีเหลียนเข้ามา หลัวอีสิวเพิ่งเข้ามา ก็ได้ยินบทสนทนาเหล่านี้ นางผุดรอยยิ้มหยันกล่าวขึ้นทันใด เมื่อครู่เซียนเกอร้องไห้งองแง จะเล่นกำไลปี้สี่ให้ได้ ข้าไม่ได้ให้เขา คาดไม่ถึงว่าเมื่อไปแล้ว จะเพิ่งพบว่าตนวางของเอาไว้บนโต๊ะสูง แล้วเป็นผู้ใดที่หยิบของสิ่งนี้ให้เซียนเกอเล่น จนทำตกแตกเล่า ผู้ใดกล้าปรักปรำอีหนิง ยามปกติเฉียวอีเหนียงเลี้ยงดูเซียนเกอแบบปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น เขาทำลายข้าวของเสียหายไปน้อยอยู่หรือ ทันทีที่หลัวอีเหลียนเห็นสถานการณ์ตรงหน้า ใบหน้าก็ซีดขาว เมื่อครู่นางเห็นกำไลวงนี้วางอยู่บนโต๊ะเล็ก เซียนเกออยากได้นางจึงหยิบให้ นางจะรู้ได้อย่างไรว่าของสิ่งนี้ล้ำค่าถึงเพียงนี้ แต่เมื่อได้ยินหลัวอีซิวกล่าวถึงน้องชายตน นางจะไม่สนใจก็ไม่ได้ จึงรีบเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล พี่หญิงห้า อย่างไรเซียนเกอก็ยังเด็ก เขายังไม่รู้ความ ท่านก็อย่าได้กล่าวโทษเขาเกินไป หลัวอีซิวไม่กี่ระ ไม่รู้ความหรือ เขาเพิ่งสามขวบก็กล้าโกหกปรับปรามอีหนิงแล้ว เมื่อครู่ที่สาวใช้ใหญ่ไปเชิญเจ้ามา นางบอกเจ้าว่าอย่างไร เป็นเขาที่ทำกำไลเสียหายใช่หรือไม่ ข้ายังอยากถามเจ้า ข้าถึงขั้นพูดแล้วว่าของสิ่งนี้มีราคาสูง แต่เจ้ายังกล้าเอาไปให้เขาเล่นอีกได้อย่างไร เฉินหลันยื่นมือไปดึงหลัวอีซิวตำหนินาง เจ้าพูดเช่นนี้ได้อย่างไร หลัวอีซิวเห็นอีหนิงได้รับความอยุติธรรมเพราะนาง ขอบตาก็แดงก่ำ ยืนกรานพูดว่า ข้าต้องพูด เขาอายุน้อยแล้วอย่างไร อายุน้อยแล้วต้องตามใจเขาหรือ อายุน้อยแล้วสามารถปล่อยให้เขาโกหกตามอำเภอใจได้หรือ หลัวเฉิงจางฟังถึงตรงนี้ก็รีบพูดกับเฉินหลัน พี่สะใภ้ท่านอย่าห้ามอีสิวเลย นางกล่าวได้ถูกต้อง เขารีบเรียกสาวใช้ใหญ่ที่เมื่อครู่ปรนิบัติเซียนเกอมาถาม เจ้าพูดมาตามตรง เป็นเซียนเกอที่ทำของเสียหายใช่หรือไม่ สาวใช้ใหญ่ตกใจ จนน้ำเสียงแหบแห้งตอบด้วยเสียงสั่นเครือ เป็น เป็นคุณชายน้อยที่ทำเจ้าค่ะ คุณชายน้อยร้องไห้ตกใจ คุณหนูเจ็ด คุณหนูเจ็ดถึงได้เรียกพี่เสียจื้อมาช่วยปลอบคุณชายน้อยให้หยุดร้องไห้ ส่วนเบาก็ไปเชิญคุณหนูหกมาเจ้าค่ะ หลัวเฉิงจางสูดลมหายใจลึก สีหน้าย่ำแย่อย่างยิ่ง การทำของเสียหายเป็นเรื่องเล็ก กำไลปี้สี่วงหนึ่ง ต่อให้แพงเพียงใด ก็ใช่ว่าจะหาไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้เขารับไม่ได้ที่สุดคือ เซียนเกอพูดคำลวง เขาเพิ่งสามขวบ แต่กลับกล้าโกหก เขาดึงเซียนเกอที่ร้องไห้ไม่หยุดให้ลุกขึ้นมายืนดีๆ แล้วเอ่ยถามเสียงเข้ม เป็นเจ้าที่ทำใช่หรือไม่ หากเจ้ายังโกหกอีก ข้าจะลงโทษเจ้า เซียนเกอร้องไห้เสียงดังไม่หยุด ท่านพ่อ เซียนเกอกลัว เซียนเกอกลัว เซียนเกอไม่ได้ทำ หลัวอีเหลียนเห็นน้องชายร้องไห้อย่างหนัก ก็คุกเข่าอ้อนวอนแทนด้วยความปวดใจ ท่านพ่อ เซียนเกอยังเด็ก เขายังไม่รู้ความ ครานี้หลัวเฉิงจางไม่ไหวจริง โกหกเป็นเรื่องใหญ่ อายุสามขวบก็ควรแบ่งแยกดีชั่วได้แล้ว ที่สำคัญคือเซียนเกอเป็นเด็กผู้ชาย เขานั่งลงเอ่ยเสียงเยียบเย็น เจ้าไม่ได้ดูแลน้องชายให้ดี ตนก็มีความผิด ลุกขึ้น ไม่ใช่อันใดก็เอาแต่คุกเข่า หลัวอีเหลียนร่ำไห้ใจจะขาด ร่างกายบอบบางสั่นระริก หลัวเฉิงจางเบนศีรษะไปด้านข้าง ด้วยไม่อาจทนมอง แต่กลับเห็นบุตรสาวคนเล็กกำลังมองมาทางตน นางมองด้วยแววตาดื้อรั้น ดวงตาแดงก่ำ ทว่ากลับไม่มีหยดน้ำตาสักหยดไหลรินออกมา ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนหัวใจถูกทิ่มแทง ผู้ได้รับความคับข้องหมองใจเพราะเขากลับไม่ร้องไห้แม้แต่น้อย หัวใจเขายิ่งเย็นยะเยือก ชี้ไปที่สาวใช้ด้านข้าง ประคองคุณหนูหกขึ้นมา ยังมีเซียนเกออีก พากลับไปที่เรือนของเฉียวอีเหนียงก่อน อย่าให้เป็นที่อับอายอยู่ที่นี่ รอข้ากลับไปลงโทษ ในยามนี้ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเพิ่งมาถึง สาวใช้ที่ไหวพริบดีรีบไปเชิญนางมา เมื่อนางเข้ามาสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม ทุกคนคารวะ ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเดินไปตรงหน้าหลัวเฉิงจาง มองเขาด้วยสายตาเย็นเยียบ แต่เมื่อคิดถึงว่าหลิวฮูหยินยังอยู่ จึงไม่อาจแสดงท่าทีออกมาได้มากนัก นางสูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ย บัดนี้กลับเป็นเจ้าที่เลอะเลือน พอเถิด เรื่องเป็นอย่างไรข้าจะไม่ถามถึง เสียจื้อ เจ้าส่งเหมยเจียเอ๋อกลับไป ข้าไปส่งหลิวฮูหยินแล้วจะกลับมา แม้ดวงตาของเสี่ยจือจะเอ่อคลอไปด้วยน้ำตา แต่ก็ยังเดินตรงไปข้างหน้าหลัวเฉิงจาง คารวะแล้วเอ่ย บ่าวรับใช้เจียเอ๋อมาห้าปีแล้ว รู้มาตลอดว่าเจียเอ๋อเป็นคนดี ที่สำคัญคือตั้งแต่หายป่วย นางก็ยิ่งรู้ความเชื่อฟังมากขึ้น บ่าวเห็นแล้วก็ปลื้มใจ แต่คาดไม่ถึงว่านายท่านรองจะเคลือบแคลงในตัวเจียเอ๋อเช่นนี้ บ่าวเสียใจนัก ทั้งทั้งที่เจียเอ๋อรู้ความถึงเพียงนี้ หลัวเฉิงจางนิ่งเงียบ ยิ่งรู้สึกละอายใจ ความละอายใจนั้นแทบจะกลืนกินเขาไปทั้งตัว เขายื่นมือออกไปหมายอุ้มอีหนิง หวังจะปลอบประโลมนาง อีหนิง พ่อส่งเจ้ากลับไปดีกว่า มา พ่อจะอุ้มเจ้า อีหนิงเบือนหน้าหนี ไม่อาจสะกดกลั้นความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ที่เป็นของเสี่ยวอีหนิงได้อีก น้ำตาไหลทะลักออกมา นางหมุนตัวกลับไปกอดหลินไห่หรูแน่น ร้องไห้สะอึกสะอื้น ท่านพ่อไม่ดี ข้าไม่อยากให้เขาอุ้ม ข้าไม่ต้องการเขา นางสะอึกสะอื้นเป็นระยะ การต่อต้านของบุตรสาวคนเล็ก ทำให้หลัวเฉิงจางตกตะลึง หัวใจเจ็บปวด สายตาที่นางมองเขา เห็นได้ชัดว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และไม่ไว้ใจ ท่าทางต่อต้าน รวมไปถึงการปฏิเสธให้เขาอุ้มนั้น เหมยเหมย น้ำเสียงของหลัวเฉิงจางเบาลง จนแทบไม่ได้ยิน เจ้า เจ้า ท่านพี่ ข้าจะพาเหมยเหมยกลับไปก่อน หลินไห่หรูฝืนพูดอย่างปวดใจ นางกอดอีหนิงแน่น ก่อนจะเดินออกจากโถงบุปผา โดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง พวกเสี่ยจือก็ติดตามไป ไม่มีผู้ใดเหลียวกลับมามองหลัวเฉิงจางสักคน อีหนิงไม่อาจฝืนกลั้นน้ำตา นางจำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้ร้องไห้หนักเยี่ยงนี้ ตั้งแต่ที่นางตายเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน ต่อให้เศร้าโศกโกรธแค้นเพียงใด ก็ไม่ได้ร้องไห้ออกมา บางทีอาจเป็นเพราะเสี่ยวอีหนิงรู้สึกได้รับความอยุติธรรม หรือบางทีอาจเป็นนางเองที่รู้สึกได้รับความอยุติธรรม ทำให้บัดนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจสะกดกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ อีหนิงมักจะคิดถึงเรื่องราวในชาติก่อน ยามนั้นหิมะตกหนักโปรยปราย ลู่เจียเสียเดินทางมาขอมั่นหมายกับนาง นางมองเขาผ่านม่านกั้น ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่สง่าผ่าเผย ในตาทั้งคู่กระจ่างใสแฝงด้วยรอยยิ้ม แม้เขาจะตอบคำถามของท่านย่าไม่ได้ทว่าอีหนิงไม่รู้สึกว่าสำคัญอันใด คนผู้นี้เป็นคนที่นางจะฝากชีวิตทั้งชีวิตไว้ ดังนั้นนางถึงเศร้าโศก โกรธเคือง เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ต่อความเย็นชาของลู่เจียเสีย จะไม่ให้นางเสียใจได้อย่างไรทว่าสถานการณ์ยากลำบากในวันหนึ่งของฤดูคริมหันได้บททำลายความแค้นของนางทิ้งไป ทั้งยังกัดกร่อนความทรงจำและความละอายที่คนเหล่านั้นมีต่อนาง หลินไห่หรูตบหลังนางเบาๆไม่หยุด ภายในห้องเงียบสงบ เสี่ยจือยกน้ำสาลี่ตุ๋นเข้ามาถ้วยหนึ่งอย่างเบามือเบาเท้า อีหนิงมองผู้คนที่อยู่ตรงหน้าด้วยดวงตาที่พร่ามัวไปด้วยม่านน้ำตา หลินไห่หรู เสี่ยจือยังมีฮูหยินผู้เฒ่าหลัว พวกนางต่างมองตนอย่างห่วงใย อีหนิงค่อยๆใคร่ครวญ เรื่องเหล่านั้นนางจะไม่พูดและไม่คิดถึงอีกแล้ว บัดนี้เป็นพวกนางต่างหากที่เป็นคนใกล้ชิดของตน ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเข้ามากอดนางด้วยความห่วงใย เอ่ยปลอบเสียงเบา เหมยเหมย อย่ารู้ว่าเจ้าน้อยเนื้อต่ำใจ ทว่าอย่าได้ร้องไห้อีกเลย เสี่ยจือหยิบเต่าตัวหนึ่งออกมาจากอ่าง ยื่นไปตรงหน้านาง เจียเอ๋อ ท่านดูสิว่าเต่าตัวนี้น่ารักหรือไม่ ท่านอยากเล่นหรือไม่เจ้าคะ เต่าหดคอ มีเพียงกระดองบนฝ่ามือนาง และหางเรียวเล็กที่โผล่ออกมาด้านนอก เมื่อถูกเสี่ยจือแหย่ก้น ถึงได้ยอมโผล่หัวเล็กออกมา อีหนิงมองแล้วก็ฝืนหัวเราะ พวกนางสู้อุตส่าห์เพียรพยายาม ทำให้นางมีความสุข เมื่อหลินไห่หรูและฮูหยินผู้เฒ่าหลัว เห็นว่านางไม่ร้องไห้แล้ว ถึงได้โล่งใจ หลัวเฉิงจางเดินมาถึงด้านนอกประตู ก็ได้ยินเสียงหัวเราะสดใสของเด็กน้อย ในห้องเต็มไปด้วยเสียงสวนเสเฮฮา ดูคลึกครื้นยิ่งนัก เขาถอนหายใจ สั่งการเสียงเบา ให้สาวใช้เข้าไปรายงาน เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าหลัวได้ยินว่าเขามา สีหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นเย็นชา นางให้หลัวเฉิงจางรอที่ห้องโถง ก่อนจะจับมือสีมามา ค่อยๆเดินออกไป แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ ถามด้วยเสียงเหนื่อยเนิบ เรื่องนี้เจ้าคิดจะจัดการอย่างไร หลัวเฉิงจางตอบเสียงเบา ข้าตำหนิเฉียวอีเหนียงไปแล้ว เพียงแต่เซียนเกอยังเด็กนัก ยังไม่เหมาะที่จะกล่าวอันใด สีหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าหลัวดูดีขึ้นเล็กน้อย นางชี้ไปที่เก้าอี้ ให้หลัวเฉิงจางนั่งลงตรงข้าม เซียนเกออย่างเล็ก ข้าก็ไม่อยากให้เจ้าถือสาหาความกับเด็กน้อย เพียงแต่เซียนเกอมีเฉียวอีเหนียงดูแล ข้ารู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสม มิสู้ให้เซียนเกอไปบันทึกนามภายใต้ลิ้นให้รู้ ให้รู้เป็นบ้านหลัก ทั้งยังไม่มีลูก เหมาะที่จะเลี้ยงดูเซียนเกอ หลัวเฉิงจางฟังถึงตรงนี้ก็เริ่มร้อนรน หากไม่ใช่เพราะหลินซื่อไม่รู้หนังสือ แสดงกิริยามารยาทดุจชาวบ้าน ข้าจะยอมให้เฉียวอีเหนียงเลี้ยงดูเซียนเกอได้อย่างไร ท่านแม่จะให้เซียนเกอติดตามหลินซื่อไม่ได้ ต่อไปเขายังต้องเรียนหนังสือ หูหยินผู้เฒ่าหลัวใคร่ครวญ นิสัยของหลินไห่หรูยากจะแก้ไข เริ่มแรกที่นางเลือกแต่งหลินไห่หรูเข้ามา เป็นเพราะเห็นว่าอีกฝ่ายจิตใจดี ไม่มีพิษมีภัย ทว่าเมื่อคิดย้อนกลับไป สิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็นจุดอ่อนของหลินไห่หรูเช่นกันมิใช่หรือ หูหยินผู้เฒ่าหลัวเงียบอยู่ชั่วครู่ จะให้เฉียวอีเหนียงเลี้ยงดูเซียนเกอก็ย่อมได้ ถ้าว่าเมื่อเขาอายุถึงห้าขวบก็ห้ามให้ติดตามต่ออีก ทั้งยังต้องบันทึกนามภายใต้ลิ้นให้รู้ มากสุดข้าก็จะส่งหญิงชราที่ละเอียดถี่ถ้วนไปดูแลเขา หลัวเฉิงจางคิดแล้วก็มีเพียงวิธีนี้เท่านั้น ยามคิดถึงตอนที่เฉียวอีเหนียงดึงแขนเสื้อ ร้องคร่ำครวญอ้อนวอน ขณะที่เขากำลังจะจากไป เซียนเกอก็ร้องไห้อย่างน่าเวทนา หากจะพรากพวกเขาแม่ลูกออกจากกัน ก็เป็นเรื่องที่บีบคั้นกันมากไปสักนิด เพียงแต่ไม่อาจปล่อยให้เฉียวอีเหนียงเลี้ยงดูเซียนเกอแบบตามใจได้อีกแล้ว หลัวเฉิงจางมองไปห้องด้านใน เอ่ยถามอย่างลังเล ท่านแม่ อีหนิงสบายดีหรือไม่ ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวกล่าวเสียงเยียบเย็น อีหนิงเพิ่งจะอายุเจ็ดขวบ เมื่อวานนางยังพูดกับข้าว่าต่อไปนี้จะไม่ดื้อแล้ว แต่เจ้ากลับปรักปรำนางเช่นนี้ เจ้าคิดว่าอย่างไรเล่า หลัวเฉิงจางเงียบอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะหยิบตุ๊กตาเสือออกมาจากในแขนเสื้อ เกรงว่าอีหนิงคงไม่อยากพบข้า นี่คือสิ่งที่ข้าเอามาให้นาง ท่านมอบให้นางเถิด หูหยินผู้เฒ่าหลัวมองสาวใช้ที่อยู่ด้านข้าง สาวใช้รับของมา จากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องด้านใน ผ่านไปครู่หนึ่ง สาวใช้ก็เดินออกมายอบตัวแล้วกล่าว คุณหนูเจ็ดไม่อยากได้เจ้าค่ะ กล่าวว่าให้นายท่านเอากลับไป มุมปากของหลัวเฉิงจางเผยรอยยิ้มคืน เด็กคนนี้ช่างเจ้าคิดเจ้าแค้นนัก เขารู้สึกละอายใจนัก นอกจากละอายใจต่ออีหนิงแล้ว ยังละอายใจต่อมารดาของนางอีกด้วย เขาอยากจะทำสิ่งใดเพื่อเป็นการชดเชยให้กับอีหนิง แต่น่าเสียดายที่ครานี้เขาทำให้เด็กคนนี้เสียใจมาก จนไม่อยากพบเขา ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวให้สีมามาส่งหลัวเฉิงจางกลับไป ขณะมองแผ่นหลังของบุตรชายคนรองเดินจากไปไกล นางก็ลอบตัดสินใจอย่างหนึ่งเงียบๆ สักวันนางต้องตาย ไม่อาจทอดทิ้งให้อีหนิงอยู่เพียงลำพังได้ ไม่อาจให้นางทนรับการถูกรังแก ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวหลับตาลง จากนั้นก็คล้ายกับเห็นร่างของเด็กหนุ่ม ซึ่งกำลังคุกเข่าอยู่เบื้องหน้า ริมฝีปากมีคราบเลือด ใบหน้าเคร่งขรึมเย็นชา ไม่รู้ว่าที่นางทำถูกหรือผิด ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวกำผ้าเช็ดหน้าในมือแน่น ลมหนาวยามรัตติกาลพันก่อตัว ณสถานพำนักตรงท้ายตรอก บริเวณชายคา มีโคมไฟกระดาษแขวนไว้สองดวง กระจายแสงสีแดงดูอบอุ่น เสียงประตูเปิดดังเอียดอาด รถม้าคันหนึ่งวิ่งออกมาจากประตู รถม้าวิ่งออกจากสถานพำนัก ขณะกำลังเคลื่อนผ่านทางเข้าตรอกเบื้องหน้า ก็ปรากฏร่างของคนผู้หนึ่ง สารถีดึงบังเหียนด้วยความตกใจ เป็นผู้ใด ดึกดื่นใกล้ยามสอง ออกจากเคหสถาน มีแผนการใดกันแน่ ภายในรถเงียบไปชั่วขณะ จากนั้นก็มีคนยื่นมือออกมาเลิกผ้าม่านขึ้น ภายใต้แสงจันทร์ ปรากฏร่างสูงตระหง่านของเฉิงหลาง ลมรัตติกาลพัดเสื้อคลุมเขาให้พลิ้วไหว รอยยิ้มบนใบหน้าคล้ายมีคล้ายไม่มี ในตาแฝงประกายเยียบเย็น หลัวเซินยวนเห็นเขายืนอยู่เบื้องหน้า มุมปากก็ผุดรอยยิ้มที่ยากจะปรากฏ หากคุณชายรองเฉิงรู้สึกว่าง เมื่อตื่นขึ้นมาดึกดื่น ก็สามารถอ่านหนังสือได้ จะมาสะกดรอยตามข้าน้อยด้วยเหตุใด ที่สำคัญคือการที่ข้าน้อยจะไปที่ใด เกี่ยวอันใดกับท่านด้วย เฉิงหลางเงยหน้า ครั้งแรกที่เขาเห็นหลัวเซินยวน เขาก็รู้ว่าคนผู้นี้ไม่ได้สงบนิ่งสุขุม ดังที่แสดงออก กระทั่งบัดนี้เขาถึงได้เห็นสีหน้าชัดเจน บนใบหน้าของหลัวเซินยวน นั่นเป็นความเย็นชาระคนเย้ยหยัน ต่างจากหลัวเซินยวนในยามปกติ ราวกับเป็นคนละคน หากหวยหยวนรู้ว่าน้องชายเขาเป็นคนเช่นนี้ คงตกใจจนหน้าซีดขาวแน่ เฉิงหลางยิ้มพลางกล่าว เจ้ารู้หรือไม่ว่ายามปกติเขาพูดถึงเจ้าว่าอย่างไร หลัวเซินยวนยกถ้วยชา ก้มหน้าจิบ ก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ กล่าวว่าอย่างไร ข้าคิดว่าคุณชายสามหลัวคงไม่จำเป็นต้องถาม น้ำเสียงเฉิงหลางเบามาก ไม่ใช่ว่ารู้อยู่แล้วหรือ หลัวเซินยวนหัวเราะ จากนั้นก็เงยหน้าขึ้น เฉิงหลางพบว่าแววตาเขาล้ำลึก ก่อให้เกิดความรู้สึกคุกคามจางๆทว่าหลัวเซินยวนยังคงสงบนิ่ง เห็นทีคุณชายรองเฉิงจะเข้าใจผิดแล้ว ข้าเป็นแค่บุตรของอนุ ที่ไม่ได้รับความเอ็นดูคนหนึ่ง จะล่วงรู้สิ่งใดได้ เขามองท้องฟ้าแล้วกล่าวต่อ ลมแรงเช่นนี้ เห็นทีอีกไม่นานฝนคงจะตก ข้ายังมีภารกิจ ไม่อาจรั้งอยู่เป็นเพื่อนคุณชายรองเฉิงแล้ว รถม้าเคลื่อนอ้อมผ่านเขา มุ่งตรงไปด้านหน้า แท้จริงเฉิงหลางเพียงเกิดความพิศวงในตัวคุณชายสามหลัวผู้นี้เท่านั้น หลังพบว่าเขามักจะหายตัวไปในช่วงเวลาดึกดื่น เฉิงหลางเพิ่งจะค้นพบ จึงคิดอยากหยุดยั้งทว่าหลัวเซินหยวนไปทำอะไรเขาไม่รู้ เมื่อเห็นรถม้าของหลัวเซินหยวนหายลับไป เฉิงหลางก็ยิ้มพลางทอดถอนใจ เดินย้อนกลับไป เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเขา จึงไม่ควรสูญเสียแรงกับมัน ทันใดนั้นพลันมีหยดน้ำตกกระทบใบหน้า เฉิงหลางยกพัดขึ้นเพื่อบังเม็ดฝน มองท้องฟ้าที่มืดสนิท ฝนตกแล้วจริงๆ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ